พี่พี่ทำไมช่วงนี้พี่เป็นอะไรทำไมดูเศร้าๆจัง
พี่เหงาว่ะ พี่เห็นคนอื่นเขามีแฟน พี่ก็อยากมีกับเขาบ้างว่ะ
เฮ้ยอย่าว่าแต่พี่เหงาเลยเรื่องนั้นน่ะผมก็เหงา
พี่สองคนจะเหงาจะเศร้ากันไปทำไมคะ รู้ไหมว่าที่คูโบต้าเพชรบูรณ์ออกรถไถวันนี้ฟรีดาวน์แถมแฟนด้วยนะคะ
ฮะจริงเหรอ
ฮะ จริงเหรอ
จริงสิคะ ที่คูโบต้าเพชรบูรณ์แถมแฟนและยังเลือกได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าแฟนคนนี้ไม่ทอดทิ้งแน่นอนค่ะ
แล้วมันหมดเขตเมื่อไหร่ล่ะพี่
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ รีบมากันเยอะๆนะคะ
เราจะหายเหงาแล้วน้องชาย เราจะได้มีแฟนกับเขาสักที ไป
ไป
ออกรถไถที่คูโบต้าเพชรบูรณ์ฟรีดาวน์แถมแฟน และไอ้แฟนที่บอกน่ะ ก็คือ
Fan.
เท่ากับพัดลม
แถมยังเลือกได้ด้วยนะ เลือกสี่นะ รีบด่วนก่อนหมดเขต สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้